สวัดท่านผู้ชมต่อไปนี่แม่นท่าพี่น้องพอตัวเลือไดขึ้นเวทีแล้วเนี่ยหน้า้าโดยบนญำหว่าเดนี้เปนสุประจำเผาเด้ย่าสุดหลักเลขึ้นมถเลยขึ้นมถเลยบนดำแจแจบรถเลยติกสีทองเพลงกับซาลีบ่เนี่ยเอาได้๋ยวรฟังเพลงที่ว่าดังมาก่อนแล้วเนี่ยเอาาเเลยอเลเลย เส้นเส้นเส้มาแล้วนะคลิปนี้เข้าชิมองบระตูคนซี่คนเบาโนนไอคุไอไอไขับน้อยชิมองเพลงเอะไรบุเปลี่ยนตัวเองบุบ,บเปลี่ยนเราเปลี่ยนบยุบหลวัดสิให้เดี๋ยวต่อไปชิมองเพลงเลยอันนี้เป็นสุดประจำเผ่าพี่นออ้องเผพอสองเรื่อง เป็นเวลาที่ซ่องเนาะออกเหาซื้ต่อแสดงต้องเขาตรงเรื่องเนาะเพื่อเขาตรงเรื่องอยู่เมื่อเท่านี้ขอ้โหอาหารมีอยู่สิบเก่าคนเนาะปัจจุบันเนี่ยเมาอันนี้สิบเอ็ดเนาะ เพราะว่ามีบางคนก็คือว่าห้าสอห้าบอกรักษาแต่ว่าปดเพราะเราตรงเรื่องทำดวงซียูมองเตียมของพวกเข้านี่ก็อลายเ้นคนหนึ่งเลยสะดวกขมาเหมือนเนี้ยสะดวกขมาคบเป็นอะไรนัสมอันนี้เป็เพื่อนมาติดตาากับผู้นำกิจขั้นไปเทศบานบุกทนำเมืองใส่ทหารต่อไปเป็นจะได้พังบุทเพลงอันลำคาเสาลีกับากเป็นของตนเองแต่บบมีภาษาเคียงเราจะย่าง่ากินเขากะ ต mm. sponge, screws, no. no. ัแต่งน ja. ok e ้อกน้าดเบิกนองเบิกท well, ี่หนน้อัอกาศต่อไปนี้ครับเจ้าจะให้ประธานเลยครับชมนะครับฟังเสียงพิงคากระ่ายนุ่นเธอบ่าวนุ่นนี้ของก้อนเนาะบ่าวนุ่นเรไม่วงเพ่งก้อนอ้าบานุ่นบ้านเนี่ย คักบาดเนี่ยมัดแปดเทิน้อมคมแพบาดเดีส่เธอหอนแป่เทิใส่ดนคนน ตองหรอกมาเซนรับกันไดินา น้ครับน้อยจะไปดีด้วยเลยเลยแล้วเปนหลังก็สอนนี่ โอ้นางฮ้องแทนได้ปะเนี่ยโอเคฮัลโหลเอ็กซ์ทิวีลี่ที่ห้องเพลงเดิม

เป็นละครเพลงกุศลดับเตยแน่ De amor นี้ก็คือว่าจบเพียงคดีนอกะค่